อันนี้คืออะไรคะมาดูความสามารถของน้องมีตังกันนะคะ นี่ตัวนี้เขาเรียกว่าอะไร รีวิวของเล่นเร็วอันนี้คืออะไรครับ อันนี้คืออะไรคะโซนิก เป็นของเล่นในแมคโดนัลล์ใช่ไหมคะ มาดูความสามารถของน้องมีตังกันนะคะ ว่าน้องจะติดตรงหรือเปล่า
เฮ้ยมันติดเจ็บยะ บาเบ ติดตรงนี้แล้วเนี่ย
น้องต้องติดหมายเลข1ก่อนนะคะ เนี่ย หมายเลข 1เราต้องติดตามหมายเลขเขาบอกหมายเลขไว้แล้ว
ฮะ
เราต้องติดหมายเลข1ก่อนค่ะ อันนี้เอามาฝากไว้ก่อนนะคะ อันนี้มาฝากไว้ก่อน
โอ้ย ทำไมมึงอะไรแบบนั้นเนี่ย ติดเกิน
เราต้องติดเรียงตามหมายเลขนะคะ ติดอย่างละครึ่งติดอย่างละครึ่งก่อน ติดให้ตรงล็อกนะคะ
อย่าลืมก่อนสิแกะ
ขอความช่วยเหลือไหมคะ ตรงไหมคะ โอ
เฮ้ยตรงเยอะตรงเยอะ
้
ไม่เล็กหนึ่งอันเนี่ย
ใช่ใช่
ไม่ได้ไม่ได้ยังมา ไม่ได้จะได้ดู
มาดูฝีมือน้องมีตังกันนะคะ
มันติด เฮ้ย ติดบ้าง
ติดให้ตรงนะคะ อันนี้เป็นของเล่นแมคโดนัลล์นะคะ
อยากมาซื้อ
อันนี้เป็นชุดแฮปปี้มิลนะคะ น้องเลือกมาเป็นหมายเลข4นะคะ พอดีว่า1 2 3หมดแล้ว
1 2 3มันยังหมดตั้งแต่นี้ปุ๊บ
ใช่ แต่น้องเขามีอยู่แล้วนะคะ ติดที่หัว
นี่ควัน
ติดที่หัว ติด ตรงไหม ขอความช่วยเหลือมา เร็วมาเร็ว
ได้แล้ว
มา
น้องเลือกพระเจ้า พระเจ้า
นี่นะคะ ติดหมายเลข นี่เสร็จแล้ว ต่อไปนะคะ
หมายเลขนี่อะไรหมายเลขสอง
อ๋อ ต่อไปจะติดหมายเลข 3ค่ะ
หมาย เลข
นี่ไงหมายเลข2 1กับ 2เลยอ่ะ
หนึ่งกับหมายเลขสอง
เราไปติดหมายเลข3กันต่อเลยค่ะ นี่หมายเลข3ค่ะ
ข้าง พี่ เอาไม่มี
นี่
ไม่
หมายเลข3เป็นรูปมือเนี่ยค่ะ หมายเลข3
เขียนอะไร ฮะ ไม่มาแสดงม้วนนะ ไม่
อ่า ต่อไปติดหมายเลข4ค่ะ
อีก ไม่คือ เจอ หมายเลขมันหมด
หมายเลข4ค่ะ
มัน
หมายเลข4
ทำอะไรเนี่ย
ใช่ใช่แบบนั้นเลย very good good job
หมายเลข6นะ ไปห้องอะไร
หมายเลข 6ใช่หมายเลข6ค่ะ
พวกถือไหนฮะ
เอาห้าก่อนห้าก่อนใช่ใช่ใช่
ให้พูดแค่ว่าเลย
อ๋อ
เลข6กับเลข5เบื่อ
ขอดูหน่อยว่าตัวนี้ชื่อตัวอะไรเนี่ย
กับพระเจ้าเว้ย
อ๋อตัวสีฟ้านี่คือตัวพระเจ้าเหรอ
ให้
ว่าชื่ออะไรเนี่ยไม่รู้จักเลยเนี่ย
จะให้ใครคนเม่นมา
อ๋อ ใครก็ได้บอกหน่อยนะคะว่าตัวสีฟ้าเนี่ยชื่ออะไร
มาแล้วมาแล้ว
อืม ขอบคุณค่ะ
ไปเยอะ
กระดาษทิชชู่ค่ะ
เลย
นี่นะคะชุดแฮปปี้มิลของน้องมีตังเป็นชุดนะ
ปีเดียว
มีนักเก็ตไก่นะคะ
มันมึงปู
กับ มีแอปเปิลนะคะ อ่ะเร็ว เอาติดติดเร็วค่ะ อ่า
กับกับ
ใครก็ได้นะคะ
กับไป
ช่วยคอมเมนต์หน่อยนะคะว่าตัวสีฟ้านี้เรียกว่าอะไรตัวสีเหลืองเรียกว่าอะไรก็ตัวสีนี้ตัวสีแดงหรือเปล่าตัวสีแดง
มีสีชมพูด้วย
อ๋อเขาเรียกว่าอะไรนะคะ
มีสีชมพูด้วย
อ๋อตัวไหนเป็นตัวสีชมพู
นนมานี่
อ๋อ
มาเฮ้ยครับเต้นทำไม
นี่อ๋อนี่ตัวนี้เขาเรียกว่าอะไร
เนี่ย ไม่รู้
เอมมี่เอ็ม ตัวนี้เรียกว่าอะไรนี่
ก็ตันดูใช่เหรอ
เออนี่ไงเขาเขียนชื่อไว้น่ะ อ่า นี่นะคะของน้องมีตังเป็นหมายเลข 4นี้ก็คือโซนิกอ๋อพระเอก
ไปอีก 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 เอ็มบีโบอาจจะใช้พลัง
เออเอา ติดตัวไหนอ่ะติดตัวสีเหลืองก่อนนะ เอาเร็ว
มันต้อง ติดตัวสีแดงก่อน
อ๋อติดสีแดงก็ได้อ่ะ
ติดตัวอะไรก็ได้อะ
ใช่ใช่
ทำไม มันก็ต้อง
อ่า
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
อ่าโอเคโอเค
11 12
ได้ได้ได้อ่าใช่ใช่ใช่
เนี่ย ต้องตาม
อ๋อใช่ใช่ใช่
เบอร์อะไรกัน
ว่าไง
ต้องไปเบอร์อะไรเบอร์6เบอร์7 เบอร์ 7
ว่าไงมีอะไร
โอเค
ไม่ได้กินเหรอเขาได้กินอยู่
อ่ะถูกถูกถูกมันจะเป็นขาดแบบเนี้ยถูกแล้วถูกแล้วน้องไม่ได้ดึงขาด
ฮะ บ่ายสองบ่ายสามนั่นแหละทำไมอ่ะ ไม่ไปไหนต่อก็ลูกเรียนเสร็จก็บ่ายสองครึ่งหรือสอง
อ่า
ไปทำไมไปทุกวัน อ่ะ
ตรงไหม
มันจะกลัวไหมล่ะ
ตรงหรือเบี้ยว ไม่ตรง ติดต่อเลยติดต่อเลย
ต่อตู้
เออติดต่อมา
อะไรเนี่ย
อ่ะเราติดหมายเลขนี้ไปแล้ว
ใช่
เสร็จแล้วต่อมาติดหมายเลข8
ไป
นี่หมายเลข8อยู่นี่
โอเค
ร้อนก็ร้อน
น้ำเธอ
ฝนตกที่ร้อนจะตาย
ติดให้ตรงนะ อ่ะต่อไป
ใช่ ก็อยากไปนอนมัน เขาไม่ปวดหัวเลย ไปเป็นไข้หวัด
หก
ใช่
อ่า ถูกแล้วได้แล้วได้แล้วอันนี้ได้
ไม่ได้
นี่ไงมันตรงพอดีเนี่ยเออ ได้แล้ว อ่ะต่อไปหมายเลข ไหนเราลืมติดหมายเลข9เนี่ยเราข้ามไปติดหมายเลข10ก่อนเนี่ย เออเราติดหมายเลข9ก่อน
เออ มาดูเด็กที่ตา
อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราติดใหม่ได้ อ่าต่อไปหมายเลขอะไร
ปั๊มอันนี้เหมือนเกมอ่ะ
หมายเลข11ต่อไปหมายเลข11
เดี๋ยว
โอ้ตรงมากเลยอันเนี้ยตรงมากเลย อ่ะ
อยากคุยกันแบบนี้เลยได้
เออ อืม ติดอันนี้ก่อน
ลองทำแบบนี้ค่ะทำไมมันมีวงแว่นอยู่ด้วยอ่ะ
นี่ไงเอาวงแหวนไปใส่ตรงนี้ นี่เอาอันนี้ไปใส่ตรงนี้อ่ะติดตัวรักให้แซกก่อน ติดเมนรักให้แซกก่อน
น้องขอ ทำแบบมั่วๆเลย
อ่ะได้อ่ะ
นะ ทำแบบมั่วๆเลย สี่ห้ามันลองแกะ
อืม
ส่งนี่เลย เนี่ย เอากดติดอ่ะ
อ่าเก่งมาก โอ้ โอ้
ถ้าใครกดทำ
อ่าถูถูให้ติดติด
ถ้าใครกดอะไรเนี่ย
อ่ะแกะอีกนวดนวด
เดี๋ยวส่งมา
อ่า ได้ไหมได้ไหม
ได้แล้ว
อ่า เดี๋ยวแป๊บนึงนะอ่ะเอาวงกลมไปติด
เอา แว่นมา เป็นแบบนี้ เพราะว่า แบบเนี้ย มันจะเท่ากับดวงตาแล้วมันต้อง
เอาวันนี้ไป เอาวันนี้ไปติดตรงไหนติดตรงนี้ ติดตรงนี้หรือเปล่า ติดตรงนี้หรือติดตรงไหน อ่า จริงๆมันมีให้สแกนด้วยนะนี่ยังไม่ได้ลองสแกนเลยว่าคืออะไร
มันก็เห็น มัน
อ๋อติดที่เท้าเหรอ
เราจะติดไป แต่มันจะ
ผลงานของน้องมีตังนะครับอ๋อ สุดยอดมากเลยครับ บอยบ๊ายบายวันนี้บ๊ายบายก่อนเร็วบ๊ายบายเร็ว
ไม่
วันนี้ขอจบไปก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ
เลย ไม่เลย